เดี๋ยวก็พ่อเลยก็
ดีใจจังเออดีใจ
เอาแหละ เป็นอยู่ว่านไม่ได้ลงว่าวว่าน
ไป เกี่ยเข่าซอยเพิ่น
ครับวันนี้
ตาเข่า
ป้าแตนก็มาเด้อป้าแตน
บ่ได้ให้อยู่ซื่อๆเด้อสิให้ไปแบกข้าว
มันใส่ใส่ใส่นี่แหม
ไปแบกข้าว
ไม่
ใส่ผู้เฒ่าใส่ผู้เฒ่าผู้แก่
อืม
ไปแบกข้าวเด้อ
โอ้ยบ่เฒ่าบ่แก่จังไหนยังยังยังบ่ทันได้ใหญ่เท่าโตเด้เฮ้ย
บ่เอาเขาให้เกลือหน้าเนี่ยโอ้
นั่น
ยไปกินเขากัน
เบิ่งอันแตน
โอ้ คือได้ผ้าถุงงาม
อืม
บัดนี้
แท้โห
อยู่
อัน
โอ
ธรรมดาได้
้
อันลูกชายอยู่บ้านน่ะ
ได้ผ้าถุงงามเถอะวะ
กินข้าวกินน้ำจังไหนผู้ใดเฮ็ดให้
ฮะให้ตื่นอยู่นี่นะ
ติ
เอ้า
พ่อไปส่ง
ผู้ใดเฮ็ด โอ
สิไป้ยากอิหยังนั่นเด้
แล้วเขาใช้เกลือเลยมาเกลือกันกันกินเขากัน
นั่นเด้
โอ้กิน
เขายังโหลอ่ะ
กาแฟก่อน
การพ่อใหญ่ซานเลาบ่ให้ยากนำดอก
พญาสารเฮ็ดได้เบิด
โอ้ฟ้างามเนาะมื้อนี้เนาะแดดออกแต่เช้าข้อยที่แรกข้อยว่าอั่นสิท่าให้อั่นอันนั้น
อิหยัง ฮะ
ข้อยสิท่าให้มันแดดออกข้อยจะไปเอางัวไปล่ามก่อน บัดนี้ ไปตากข้าวซะก่อนออกมาดีกว่า
งัวน่ะช่วงนี้งัว
เพราะว่าหญ้ามันหลายอยู่นะ
หญ้ามันหลายกินกินจั่งใดก็ได้งัวน่ะยะช่วงนี้น่ะ
บ่ต้องออกแต่เช้าก็ ได้อยู่ ตากข้าว
อืมตากข้าวซะก่อน
ตากข้าวแล้วก็ร่ายข้าวเด้เราบัดนี้
ให้ข้าวตอนบ่ายตอนแลงตอนแลงเด้อ
เอา เออตอนเที่ยงบ่ฟังทางพี้เด้มันแห้งแล้ว
ก็อย่าตอนแลงจั่งหายให้มันเดะให้มันแห้งๆแหน่ ตอนแลงจั่งหาย
มันแห้งแล้วตัวนั้นน่ะตัวอั่นเราสิว่าสิร่ายเมื่อวานนี่แหมอยู่แยงแหมอยู่ผาแยงแหม
อืม
โอ้ว่ามันพระคุยกันเนาะ จับตาลปัตรยัดใส่กันเลยเนาะ หน้าก็บ่เห็นบัดนี้
บ่
โอ
บ่รับสมัค้รคนงานเหรอเฮ้ย
ฮะ
ฮะ
บ่บ่เฒ่าเฒ่า
เบิ่งป้าแตนกินข้าวโรยเกลือพู้น
ร้อยยี่สิบห้า
กินข้าวโรยเกลือ
ไปไหนเมื่อฮะ
อันเมื่อวานนี่นะ
นะ
ยังป้าแตน เมื่อวานนี่อ่างขี้เหล็กได้อ่างอ่างขี้เหล็กอันเห็นในคลิปน่ะโอ้ย
ก็ได้บ่มากก็ได้เดี๋ยวนี้ ชิว
พู้นอันนี้ก็ตาลปัตรพู้นโย
อันมองหันแล้วอันพ่อไปตายคืนอยู่นั่นมองอ่างขี้เหล็กนั่นแหล้ว
มาหันแล้ววะ
เออพอไปเบอร์
โอ้คันบ่เห็นรูปแม่แล้วมันตายไปเลย
เบอร์เฮ็ด
ไอ้เผยหันผัด
เบอร์เฮ็ดไปไป
เบอร์เฮ็ด
ไปเอ็ดอันสถา
บ้านเค้ก
เออ ไปไปเอ็ดงานก่อสร้างอยู่หั่น
อืม เกือบแล้วว่าเกือบมันมีสัมผัสละโพดแล้วว่าเนาะ
<laughs> แต่ข้าเป็นบ้าวอะ
ว่า
แต่ข้าเป็นบ้าว
บ้านเค้ก
ไปเห็นภาพเห็นอ่างขี้เหล็กโอ้ยอ่างขี้เหล็กคักเลยว่ะ
อืม
เอ้า
เคยเคยไปเคยเคยไปทำงานอยู่หั่นแต่ข้าเป็นบ้า
บ้านเค้ก
เพิ่นว่าเพิ่นว่า
เสื้อตัวนี้มันคือได้การแท้วะ
สง่าสง่าพอแห้งแล้วรถ
บี
คือได้คือดีว่าซั่น
อ๋อ มองหันมันจะถึกฝังดินนะพ่อ
เออ
อื
ฟัง
จบรูป
ม
ฟังแค่ข้อฟังแค่ข้อฟัง
มาเบิ่งว่าซั่น
อ้างเค้ก
เร็ว
มึงมึงก็เว้าให้
มันบอก
เอออ่ะ
มันจบอันฝังดินฝังดิน
ฟังแค่ข้อเบื่อเห็ดเบื่อเห็ด
เบื่อเฮ็ดเบื่อเฮ็ด
เออเมื่อเฮ็ด
อัน
เบื่อเฮ็ด
จีเห็ดจีเห็ดแล้วญาติกันกินบัดนี้ญาติกันกิน ว้ายเขาบ่คายถิมตัวบ่กลืนกิน โย มันก็เบื่อหั่นก็ สิตายแลบ่ตายแลแหล้ว
ตกดินไว้ตกดินไว้อยู่แล้วแม่นบ่
คันบ่เห็นผู้สาวสวยย้านตายอยู่
เฮ้ยผู้สาวสวยเหรอ
<laughs> เห็นผู้สาวสวยโอ๊ยบ่ได้เห็นตัวจริงเลยเห็นภาพซื่อๆก็คืนมา
อันดินแตกพญาพญา
บ่อยากบอกว่ะ
จบ
บ่อยากบอก
พอ เป็นซันก็เอาเล็กน้อยไปกวาดข้าวแล้วไม่ได้ไม่ได้ ข้าวเล็กน้อยข้าวเล็กน้อยไปกวาดข้าวแล้วไม่ได้มัน
มันจะไปหน้ามันอยากไป
นั่นโอวัลตินยังอีกเอาป่ะน่ะ
มันอยากไปหน้า
อีกช่องหนึ่ง
เด็กเด็กน้อยเขาอยากไปหน้า
เอาไปถามครับ
สี่เอาเอา
เขา
โอ้ยเอามันติน
อีหยังก็สีเขาอยู่บ่ติสี
มันใช้เอา
สี่เก่าละ
สีก็เก่าเนาะเออหูยินหู
เดี๋ยว
ฮะ
ยินภาษาว่า
ฮะ
สีเอเออเมียกูได้ว่าสีเขาอยู่บ่ว่าซั่น
สี่แล้วก็
โอ้สีคือเก่าเอาคือว่าบ่สีเขา
เออระยะนี้กำลังอันนี้บ่ทันแล้ว
มันก็ต้องได้สี่แล้วก็ไม่ได้สี่กัน
ใส่เอาเอาตีนไห้ จะมากินที่เราเป็นท้องนะคะ
เออนั่นล่ะ
ขวดใส่ลงขวดขวดเลย
เออต้องกินหอนๆเนี่ยเจ้าน่ะ
แต่งตัวดีๆนะคนงานอย่าลืมไปแบกข้าวนะขึ้นรถ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอจะพาขับโอมเป็นไงพอ
ใส่แรงงานบุเฒ่า
อยู่หน้าบ่
แบกข้าวขึ้นรถ
อ๋อเนี่ยอยู่โรงเรียน
อ่ะเขาจะไปเบิ่งหมาน้อยเขาขึ้นฮอดหมาน้อยเขาเอานะ
เออคันไปก็บอกกันเด้อ
อืม เออเขาขึ้นฮอดหมาน้อย
อัน อันนั้น
ไปก็ตอนบ่ายพุ่นละเอ็ดพุ่นละเวเอ็ดเวแล้วพุ่นละ
<coughs> มันสิพากันไปทำความสะอาด
เขาอยู่เฮ้ย
อืมไป
อืมสิพาไปกินตำบักหุ่ง
เถียงนาแหน่น้ำสาน้ำหยังแหน่ตัดหญ้าให้มันสะอาด
โอ้ยเนาะรถกันเอาดอกไม้ไปกระโดดบ่ให้
ไปหน้ากินตำบักหุ่งซุมื้อ
ยายมะลิแน่เนาะ
เอาแก้วหน้ามาเอามาเอามาจะเฝ้าละ
ยายมันอันนั้นจังอันนั้นทีหลัง
เส้นน้ำมันกินอีก
ไอ้
บ่ว่าพวงมาลัยซั่นดอก
ของยายมะลิทีหลังเมื่อคืนก็เอาไปแล้วก็จุดธูป เทียนแล้ว อืม เอาไปความทำความสะอาด เก็บเถียงไร่เถียงนาอันใดมัน พอ
โอ้ย
เก็บพอเผาก็เผาถิ้ม
ขาดแหนเลย ยังอยู่
เดี๋ยวสิไป
กินน้ำมันอีก
นะ
ตาชานบ้านกกอกมันคืออันนั้นแต่ว่าคือไดโนเสาร์เนาะเฮ้ย
ไปตั้ง sniper อีกแล้วนะครับผม
อ่ะมันหนาวเลยหนาวครับจะได้ยังไง
sniper ตั้งแปดนาทีครับผม
ป่าเนาะค่ะ
ได้แล้ว
ตั้งเหรอค่ะ
ไม่
จะ
มื้อนี้สิไปไสกอป้าแตน
ใส่เลย ไปข้ามใส่อีก
ไปคำ
ว่า
ไปถวาย
ชะอี
ว่า
ไปทอด
โอ
ไปวัดว่าอยู่
กฐิน
้
เมื่อวานนี่ไป
อันไปเห็นบ้านอาจารย์โนดเพิ่นเฮ็ดอันศาลาใหม่แล้วโอ้ยคิดฮอดโอ้ยเสียดายบ่ อันนั้น
บ่ยังกล้องยังกล้องกับเบิ่งแหน่
เราบ่ได้เบิ่งโทรศัพท์
มันขึ้นหยัง
เอ้าเบิ่งบ่เบิ่งก็สิเป็นหยังเนาะก็มือข้อย
แม้แต่น้อย
โอ้ยังพันธุ์สลา
อันนั้นก็เบิ่ง
ไม่เดีย
ใหม่บ่
เออ
ศาลา
กล้วยมีกล้วยกินบ่
สลาใหม่ได้เงินแล้ว
ยัง
บอก
แม่น
สลาใหม่ยังเงินได้แล้วเลย
เป็น
ยังบ่ทันแล้วเราก็
เป็นศาลาหอฉัน
สลาหอสัน
เป็นหอฉัน
หมอจันทร์พญายทองคำบ่
บ่แม่นบ้านคุณโมหงนี่แหม
บ้านบ่บ้านอาจารย์บ้านกุม
หอสันเข่า
อาจารย์
ห้องก็บ่ทันแล้ว
อ่า
หอสันบ้านอาจารย์ก็บ่ทันได้แล้วเอ้ยอันศาลาบ้านอาจารย์ก็บ่ทันแล้ว
มีผ้าป่าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเราเบิ่งไปไม่ถึงเบิ่ง
เออ เออ
มีผ้าป่าแล้วจัดผ้าป่าอยู่
อัน อยู่บ้านอาจารย์ก็ยังบ่ทันได้แล้วยังบ่ทันได้อิหยัง
ระยะนี้เขากฐินแล้ว
กระถินเบิ่งกระถินแหละผ้าป่ายังไปเบิ่ง
กฐินแล้ว เบิดเดือนเนี่ย เบิดเดือนเนี่ยกฐินเบิดเดือน
อยู่อยู่หม้องใด
ไอ้นี่
วันนี้
อยู่ทางหลัง
เรียกว่า
ต่อไปก็
ศาลาพู้นบ่ทาง
เพื่อนเห็นว่าเขามีบัญชี
เอ้าหม้อง
หลังพู้นบ่
วัดนะ
เออก็
บัญชีของวัดเองเลย
อยู่บ้านอาจารย์น่ะบ่
เขาเจ้าเออเขาเจ้าไปถมใหม่น่ะบ่ถมขี้ดินใหม่
เฮ็ดใหญ่ๆสูงๆแล้วเฮ็ดเป็นหลังเป็นหยังแล้ว
เมื่อยบ่ล่ะแต่ละมื้อ
อันนั้นมันศาลา
เออก็ศาลาบ่อนเพิ่นฟังเทศน์มันหั้งบ่ทันได้
บวช
สู้
แล้วไปแล้วยังเพิ่นเฮาก็แกะปูนแกะหยังอยู่
โอ้
แต่ว่าผู้ใดไปสร้างนำผู้นั้นได้
นั่นน่ะ
ไปบุญไปสื่อสาร
บวชเด้อ
อันนั้นหลังหลังเด้อ
สี่
เดี๋ยวไม่ได้
ชีวิต
ไอ้เขาสิทาข่อย
อันนั้นหลัง
ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่
เขาละทา
แต่ว่าอัน
เอาแม่จะไม่เกิบอันนั้นยังว่าแม่เกิบอันที่ว่ามันสวมจุกเข้าไปแล้วมีสนจังเลย
โอ้ยสุดนี้บ่คือว่ะ ใส่สุดนี้บ่คือเลยว่ะ
เขาไม่ได้เกิบผ้าใบ
ชุดนี้แหละแห้งคือเฮ้ย
ฮะ
ใส่ชุดนี้บ่คือบ่คือบ่
ชุดนี้แหละแห้งคือเฮ้ย
นี่แม่แต่น้ำมาแลกนะ
คือบ่คือ ชุดนี้บ่บ่คือว่ะ
ใช่แน่
มันแบบ
อันนี้
เอา
ว่ามีชอบ
ซื้อเขาไม่ได้เกิบอันไม่อันไม่หุ่มส่วนอยู่มันทางอัน
นะสาย จับจับให้แน่ยืนยืน
อันนี้เอาไว้เขา
ชุดนี้บ่คือเลย
เอ้ย
ใส่ ตาหนวด
นั่นน่ะของหาน่ารักอะไรน่ะ
ตานี่คือไดโนเสาร์ข่อยว่าคือลูกไดโนเสาร์น่ะนะ
ผ้าใบเนาะ
อืมไดโนเสาร์วะ
เออเอากลมๆลงมึงดู
ขอขอแต่ขอแต่เหมือนไดโนเสาร์ก็ยังดีแล้ว
คือลูกไดโนเสาร์นี่ตัว
อืม
นั่นสีมันก็เหลื่อมๆ
รวมจอกับที่ได้ร่องเบิ่งมา ที่จังได
เออ
หายากได้ไดโนเสาร์
นี่ได้เจอหุ่มส่วนอยู่นะวะ
นี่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 
เดี๋ยวเอาเขาไปซีกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ใช่หันสิบ่คือ
นี่
เดี๋ยวสวมเข่าซอยเขาก่อน
จักจักสอบจักสอบเข่าสอบเนี่ยเข่าอันรวดเนี่ย
ไม่ไหนใช่ไหม
สามสิบกว่าว่าซั่นน่ะใส่ว่านี่
อันเอ่อ
เอามาเมื่อวานนี่บ่
หนังก็อยู่ไหนวะ
ห่าน
เมื่อวานสามสิบกว่า
เจ๊หนาวมาก
บีบแต่เลยเพราะว่าหยังบอก
อืม
สิติ
เมื่อวานนี่บ่ได้สียากเวียกแห้งเมื่อวานนี่บ่ได้สี
ไปมากกว่าไปบีบแต่
ว่ามึงกับเบียร์สมควรน่ะนะ
ไปเฮือนดิ
สีให้แน่เด้อ
เออมื้อนี้สิสีอยู่
เจ้าเรา
โอ้ยอันนี้ก็สิสีอยู่ได้สิร่อง
ว่าเนี่ย
เออ
นี่ของเราเนี่ย
เขาไม่อยู่
ที่ซื้อนภัสคำนภัส
นี่เกือบไฟมันขาลูกขาลา
นี่
เออมันบอกเขาก็ซื้อมันทิ้งกันอีกว่าเขาใส่เสือว่าเป็นเสืออันอันนั้นเอาได้ว่า
เดะ ว่า
ไปสิออกสิออกไปเฮือนอยู่ไปออกไปเฮือนจะเข้าวะ
เด็กน้อยนอนอยู่หั่นล่ะ
เกือบคอยมีแต่เกือบซุปอันนั้นนะเอาอยู่บ่
บ่ พอสิไปเอากุญแจพอสิไปเอากุญแจ
มีดอกขอไปอันใส่เกือบผ้าใบก็ได้
เกือบซุปอันมีแต่เกือบซุปอันนั้นแล้ว
พอสิไปเอากุญแจก่อน กุญแจห้อง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มีอยู่ข่อยมีอยู่อันนั้นพัดสู้นะอันอันนั้นนะแต่ข่อยยังบ่อยากใส่
มันจะสอบเขา นี่ นี่เดียวเลยเศร้าเก
ถ้าเข้าเข้างามในปีนี้เนาะ
เออเขางาม
ฮะ
เข้างามเข้าเข้าคนละงามคือว่าปีนี้
ฮะ
อืม
มันฝนดีได้ล่ะ ครับสำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
กลับบ้านแล้วประเทศมหาตาชาญอีหยังเนาะมหาสากะยาเฮ็ดหยังเนาะ
เอฟ ซีเข้ามากดไลค์กด ติดตามให้ตานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ